ด้วยสวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้อง เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวงวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกแปดพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งสิงหาบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่หนึ่งสิงหาบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ สามกับหกบ่มีบ่ใกล้จักตัวเด้อพี่น้องทั้งบนทั้งล่าง เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้ล่างนะแต่ว่าบนมันก็บ่ใกล้บ่คือ สิบหก สิบหกกรกฎาคมเพิ่นก็ให้หนึ่งกับสี่เพิ่นก็เน้นสี่ไปขึ้นบนแม่นบ่พี่น้อง ให้ล่างไปขึ้นบนเลขวิ่ง บ่เข้าพี่น้องหลุด งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ก็ให้ล่างก็ขึ้นบนอีก แต่ว่าหลุดสามงวดแล้วเนาะพี่น้องนี่งวดที่สาม เลขวิ่งเงินล้านหลุดสามงวดล่ะ ที่หนึ่งกรกฎาคมก็ให้ล่างก็ขึ้นบนสิบหกก็ให้ล่างก็ไปขึ้นบนอีก งวดนี้หลุดหมดบ่มีทั้งล่างทั้งบนพี่น้องงวดนี้ หลุดไปหมดเลย เอาไหมพี่น้องแก้มือใหม่ เอาไหมพี่น้อง เลขก็มีเขาไม่หลุดเนาะ แต่ก็หลุดคักได้ล่ะสามงวดติดล่ะ อันนี้ก็ บอกพี่น้องเขาตามตรงเนาะหลุดสามงวดละหวย หวยอัน เลขวิ่งเงินล้าน งวดสิบหก เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว ขึ้นบนก็ถือว่าผิดต่อพี่น้องของเพิ่นก็ได้ เพราะว่าขึ้นบนสองงวดล่ะ แปด มักบ่พี่น้องแปด แปดกับสี่ แปดกับสี่เพิ่นเน้นแปด มีมาจากตัวบ่ แปดห้า แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่เจ็ด มักบ่พี่น้องมีตัวมักบ่ หลักสี่กับหลักแปด เพิ่นจับคู่ให้สี่คู่พี่น้องบ่คือแตะกอนแตะกอนเพิ่นหังบ่จับคู่ให้ เพิ่นเน้นติดแปด แตะกอนเพิ่นหังให้แตะเลขวิ่งมาตัวแต่เพิ่นให้มาใหม่ๆ เอฟ ซี ขอให้เพิ่นจับคู่ให้ เพิ่นก็เลยจับให้แค่สี่คู่นี่ แต่กี้แตะกอนแต่เพิ่นเริ่มให้ใหม่ๆเพิ่นบ่นั่นเด้ แต่เพิ่นให้มา เพิ่นบ่จับคู่ให้ซ้ำให้แต่เลขวิ่ง สิบหกสิงหาสองห้าหกแปดเลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวได้อพี่น้องได้อขั้นขึ้นบนก็ถือว่าผิดแหละ เห็นบ่งวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็วันที่สิบหกกรกฎาคมให้ล่างขึ้นบนถือว่าผิด เพิ่นให้แปดกับสี่เพิ่นเน้นแปด แปดห้าแปดหนึ่งนี่เป็นตัวเน้น ติดสี่นี่เป็นตัวร่องสี่หนึ่งสี่เจ็ดนี่เป็นตัวร่อง พี่น้องเฮากลับตัวน้ำเด้อ เอา มักชอบ หลักแปดกับ หาลอตเตอรี่กันถ้ามักหลักสี่ก็คือ จัดได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าแปดว่ามากก็คือสี่ต้องมาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็อย่าลืมเด้อ เลขวิ่งเงินล้านนี่มานำกันยากยาก มานำกันปีละเทียหนึ่ง มานำกันยากเลขวิ่งเงินล้านขอบอกพี่น้อง สี่กับแปดนี่มานำกันยาก คืองวดอันเก้าสองน่ะก็มานำกันบ่ตอนนั้นไปขึ้นบน กับหกสองนั่น แปดกับสี่นี่มานำกันยากได้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้านนี่ เอาตามนั้นครับผม มักชอบจะได้ก็หาลอตเตอรี่กันนะพอมาเข้ากับพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง โชคหมานแห้งปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม